เมื่อวานนี้ที่สมุทรสาครเป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแล้วก็ข้ามเกาะกลางไปไปชนกับร้านแบตเตอรี่เนี่ยค่ะ อุ้ย พุ่งเหินมาเลยเห็นไหมคะข้ามเกาะกลาง
แล้วคุณผู้ชมฟังนะ
อุ้ย
อุ้มลูกออกมา
อือหือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วอุ้มลูกออกมาจากในรถนะพี่นิด
ใช่ค่ะตัวเล็กนิดเดียวเองอะค่ะคนขับเนี่ยเป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบปีอย่างที่เราเห็นคือไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็รีบเอาลูกชายออกมาจากตัวรถคือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาขับมานั่งมากับลูกชายมากันสองคนปรากฏว่าในระหว่างทางเนี่ยกระบะอีกคันก็ตีคู่มากับเขาแล้วมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งตัดหน้ากระบะที่ตีคู่กับเขานี่แหละรถกระบะคันนั้นก็เลยหักหลบมาทางเขาตัวเองก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งปีนขึ้นเกาะกลางข้ามมาแล้วก็มาชนร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่คันดังกล่าวโชคดีมากที่ทั้งตัวเองกับลูกปลอดภัย
อืม
เจ้าของร้านที่ขายแบตเตอรี่เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองไม่เห็นเหตุการณ์แต่วินมอเตอร์ไซค์เล่าเหมือนกันเลยบอกว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากซอยมาแล้วก็ไปตัดหน้ากระบะอีกคันหนึ่งกระบะคันนั้นก็เลยเบี่ยงมาแล้วก็มาชนคันนี้ค่ะที่เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ตำรวจเดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถกระบะไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กระทุ่มแบนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะติดตามกระบะอีกคันนึงอะที่มอเตอร์ไซค์เขาปาดมา
อืม
ตัดหน้ามาแล้วก็เลยเป็นเหตุทำให้มาเฉี่ยวคันนี้จนกระทั่งพุ่งข้ามเกาะมาเนี่ยค่ะ
คนขับกระบะเนี่ยเป็นเมียนมานะฮะแต่ว่าตอนตะโกนเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยลูกผมด้วย
ใช่ อืม
เนี่ยฮะแล้วก็อุ้มลูกออกมา
เคราะห์ดีว่ายังปลอดภัยทั้งคู่